สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Rabiengkaocafe and Baking Space นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาหาร Delivery จัดส่งทั่วหัวหินนะครับ เราจะจัดส่งฟรีในเขตหนองขอนหนองพลับแล้วก็หนองตะเภานะครับ ส่วนนอกเขตนั้นเราจะส่งฟรีสองกิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนกิโลเมตรถัดไปเราจะคิดค่าบริการส่งกิโลเมตรละสองบาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูประจำร้านนะครับ ที่เราจะทำการส่งออก Delivery กันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เราจะมีเป็นขนมปังกรอบโฮมเมดนะครับ คือเมนูใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี้เองนะครับ ในราคาเพียงกล่องละสี่สิบบาทเท่านั้น รสชาติหวานเนยกรอบแน่นอนผม confirm ครับ โอเค ต่อมา ต่อมาที่เมนูที่เราจะแนะนำต่อไปก็คือข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ อันนี้เราจะขายส่งแบบเหมาเลยนะครับ ก็คือจะได้หมูสามชั้นหนึ่งกิโลแล้วก็ข้าวเหนียวอีกหนึ่งกิโลนะครับ จากราคาปกติห้าร้อยบาทลดเหลือเพียงแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งฟรีกันไปเลย โอเค ได้ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ได้ถึงสิบเอ็ดห่อนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไปรับประทานกันเองแบบครอบครัวหรือจะเอาไปจำหน่ายต่อก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้าเลยนะครับ ต่อมา เมนูต่อมาก็คือ ชุดเมี่ยงคำนะครับ ชุดเมี่ยงคำนะครับ อ่า จะได้ครบเซตแบบนี้แล้วนะครับ ในเซตหนึ่งก็จะประกอบด้วยใบชะพลูนะครับ ซึ่งเราจะให้ตั้งแต่สิบใบขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้มากกว่านั้นก็สามารถ inbox เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมแดง แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็จะมีถั่วพุดนะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าวคั่วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกครับ อ่า น้ำปลาหวานนะครับ โอเค ในส่วนของเซตนี้อยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดจัดส่งนะครับ เราจะมีรอบการจัดส่งถึงสองรอบนะครับ ก็คือรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะครับ ในส่วนของรอบเช้าเราจะเริ่มรับออเดอร์ตั้งแต่เก้าโมงนะครับ แล้วก็เริ่มทำการจัดส่งในรอบสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ ในส่วนของรอบบ่ายนะครับ เราจะมีการจัดส่งตั้งแต่รอบบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับผม ของทุกวันนะครับถ้านอกเวลานั้นสามารถสั่งไว้ก่อน แล้วก็เราจะรับออเดอร์เป็นพรุ่งนี้เช้าก็สามารถจัดส่งได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะจัดส่งในรอบเช้าหรือรอบบ่ายนะครับ ในส่วนถัดมา ก็จะเป็นเมนูไข่ตุ๋นนะครับ ในตัวเมนูไข่ตุ๋นนี้ในราคาเพียงห้าสิบบาท จะได้ทั้งไข่ตุ๋นที่ฟูๆแล้วก็ปกด้วยกุ้งนะครับตัวใหญ่เท่านี้เลยผมบอกรับประกัน ในราคาเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น ครับ <laughs> ต่อมาจะเป็นเมนูใหม่ที่ผมแนะนำวันนี้ครับก็มีข้าวหน้าปลาทูแมวนะครับ เราจะจัดส่งเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีทั้งหอมแดงพริก น้ำปลาพริกน้ำปลาแล้วก็ข้าวคลุกปลาทูนะครับแล้วก็โรยด้วยปลาทูข้างบนนะครับ ในราคาเพียงกล่องละห้าสิบบาทเท่านั้น ห้าสิบบาทเท่านั้น อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่ง Delivery ได้นะครับเราจะจัดส่งให้ในพรุ่งนี้ทำกันแบบใหม่ๆสดๆเลยนะครับต่อมา จะเป็นอาหารใหม่เมนูใหม่ในร้านนะครับเมนูเครื่องดื่มจะเป็นชุด อโฟกาโต้นะครับในราคาเพียงห้าสิบห้าบาทเท่านั้นโดยจะประกอบไปด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้นนะครับแล้วก็ ไอติมวานิลานะครับปกด้วยผงกาแฟและโกโก้นะครับ เข้มข้นหอมหวานแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาชิมที่ร้านก็สามารถ แวะมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะ มาจากทางเส้นบายพาสวัดห้วยมงคลหรือว่าจะมาจากทางหัวหินนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะครับโดยทางร้านเรามีมาตรการป้องกันอย่างเป็นมาตรฐานนะครับทั้งสวมใส่แมสแล้วก็มีวัดอุณหภูมิแล้วก็ ฉีดแอลกอฮอล์อยู่ทางด้านหน้านะครับผม ต่อมา อาหารแห้งขนมส่งออกนะครับเราก็จะมี เป็นขนมปังอบกรอบสี่หน้านะครับก็จะมีทั้ง หน้าเนยนะครับรสเนยรสโกโก้ครับแล้วก็รสพริกเผารวมถึงรส ปังเนยชีสด้วยนะครับอันนี้จะด้วยอยู่ที่ห่อละสี่สิบบาทครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจไปชิมลองก็สามารถสั่งกันได้เลยนะครับ ในส่วนถัดมาจะเป็น เมนูในร้านเมนูในร้านเรา ในส่วนของเมนูในร้านเราก็จะมีเริ่มต้นด้วยเครื่องดื่มนะครับก็จะมี เอสเปรสโซ่ร้อนเย็นปั่นนะครับ อเมริกาโน่ black coffee คาปูชิโน่ลาเต้ไล่ลงมาเลยนะครับผม อ่าราคาตามนี้เลยนะครับหรือว่า ถ้าจัดส่งเป็นเครื่องดื่มก็จะมีเป็นลาเต้นะครับแล้วก็โกโก้ชาเขียวชาไต้หวันนะครับ หนึ่งขวดเพียงขวดละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่า ในส่วนของกับข้าวและอาหารจานเดียวก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อ่าราคาเริ่มต้นหมูไก่จะอยู่ที่หกสิบเก้าบาทครับส่วนเมนูทะเลกับหมูสามชั้นจะเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทครับ ในส่วนของกับข้าว กับข้าวก็จะมีราคาตามสิบเจ็ดนี้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของราคาเมนูที่เป็น meal kit จะได้เป็นราคาพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัตถุดิบแล้วก็ให้คุณลูกค้าไปทำกินเองที่บ้านได้เลยนะครับ โดยทางเราจะมีสูตรและเคล็ดลับของทางร้านส่งมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งรับรองว่าคุณลูกค้าทำแล้วได้รสชาติที่เหมือนกับทานที่ร้านเลยนะครับ โอเค ต่อมา มาถึงที่เมนูขนมหวานกันนะครับ เมนูขนมหวานก็จะมี โทสต์วานิลาครับ โทสต์วานิลา คู่กับนมชมพูนะครับ โดยโทสต์วานิลาจะอยู่ที่ราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนนมชมพูจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเกิดสองเซตนี้รวมกันจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทใช่ไหมครับ
ครับผม
หรือไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทครับผม
ไอ
ใช่ไหมร้อยห้าสิบสี่
สั่งคู่กันเหรอ
ใช่ครับคือร้อยห้าสิบสี่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสั่งเป็น combo เซ็ตคู่เราลดเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว แล้ว มาลองชิมกันได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มานั่งชิมที่ร้านเราจะมีส่วนลดสำหรับคุณลูกค้าที่รับประทานอาหารตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป เพียงแค่คุณลูกค้าเช็คอินหรือแชร์เกี่ยวกับโพสต์ในเพจลงในโพสต์ของคุณ คุณจะได้รับส่วนลดไปเลยครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ยังไงก็ขอฝากเมนูใหม่ทั้งเมนู Delivery แล้วก็ เมนูประจำร้านด้วยนะครับ แล้ว สำหรับคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ